สวัสดีค่ะเพื่อนๆและกัลยากัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้ Pupe Signature นะคะจะมาพูดถึง สิ่งลี้ลับที่แฝงมากับพวก วัตถุมงคลนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมกันนะคะรบกวนช่วยกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Pupe ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ การที่ว่าเราแนะนำน้องคนหนึ่งไปนะคะว่าเออเขามาปรึกษาอย่างดิบดีเลยว่า พี่ Pupe คะ เอ่อเช่าวัตถุมงคลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากเพจนู้นเพจนี้ แล้วดีไหมอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเราก็ให้คำตอบเขาไป พอบอกว่าให้ดูดีๆนะคะแล้วก็เอาเพจที่น่าเชื่อถือหรือให้ไปบูชาที่วัดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็อยู่ปทุมธานีวัดโปรยฝนก็มีนะคะแต่ด้วยความว่า อาจจะคนขายอาจจะเก่งนะคะมีการโน้มน้าวอย่างดีทำให้จิตใจของน้องนั้นไฟเฟไป ก็เลยไปเช่าวัตถุมงคลนั้นมานะคะเป็นไอ้ไข่ราคาหกร้อยกว่าบาทนะคะพร้อมพยันและธูป ซึ่ง Pupe ก็เคยเตือนเขาไปแล้วว่าไอ้ที่ว่าขายพร้อมพยันกับธูปนั้นนะคะส่วนมากแล้วเก๊ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เขาก็เช่าบูชามา ได้ สามวันนะคะ ได้เรื่องเลยนะคะ ได้เรื่องคืออะไรเหรอคะ เขาอะไม่ได้ดวงจิตไอ้ไข่มาแต่ได้ดวงจิตอื่นมาแทนนั่นเองนะคะ Pupe ก็เคยเตือนเคยเตือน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 จนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วเขาก็ไม่เชื่อนะคะแล้วก็ เขาก็ว่าเออเนี่ยเห็น ผู้ชายอะ ดำๆนะคะร่างดำๆอะ นั่งอยู่ตามมุมบ้านบ้างเอ่ยแล้วก็ เออมาปรากฏตัวให้เห็นบ้างเอ่ยหน้าตาดุร้ายอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยให้ Pupe นั้นช่วยดูให้ว่า เออเนี่ยมีอะไรอยู่ในตุ๊กตานั้นนะคะ Pupe ก็ก็ดูนะคะก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่ดวงจิตของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แต่เป็นดวงจิตอื่น ที่เขาทำปลุกเสกขึ้นมาอาจจะใช้ชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หากินนั่นเองนะคะเพราะตอนนี้ช่วงกระแสของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ มันบูม คนก็พุทธพาณิชย์มันเยอะแล้วเขาก็ ไปเสาะแสวงหามาในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็เอามาทำขาย Pupe ก็บอกแล้วก่อนที่จะดูดูให้แล้วรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็บ่นไปสักพักหนึ่งนะคะ ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ดวงจิตไอ้ไข่ให้เอาไปทำลายทิ้งซะไม่ต้องสนใจอะไร เอาไปทิ้งเลยถ้าหากว่า ไม่กล้าทำว่าเออทิ้งถังขยะทิ้งน้ำอะไรอย่างนี้เอาไปไว้วัดก็ได้ไม่ต้องบูชาก็เลยถามว่าเอามาจากเพจไหนนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็บอกมานะคะเป้ก็เลยบอกว่า วันหลัง ถ้าหากอยากได้วัตถุมงคลอะไร ให้ศึกษาให้ดีก่อนถ้าจะ บูชาจากเพจนะคะ ก็ ศึกษาให้ดีว่าเพจอันนี้ออกมาจากวัดไหน มีที่มาที่ไป อย่างสืบเสาะได้หรือไม่ เช็คให้ละเอียดและไอ้ไข่อ่ะ องค์ขนาดเนี้ยหกเจ็ดนิ้วอ่ะหกร้อยอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกโห ขนาดแบบวัดที่ไม่ดังอ่ะ มันก็ไม่หกเจ็ดร้อยนะเป้เห็นอ่ะเป็นพันนะคะ ขนาดเหรียญไอ้ไข่อ่ะ ยังสองร้อยเลยถ้าหากวัดที่แบบไม่แนววัดแถวบ้านปูเป้อ่ะ บูชาสองร้อยบาทนะคะ และก็เป็นเหรียญแบบ เป็นเหรียญที่แบบมันไม่ใช่รุ่นพิเศษด้วยนะแล้วถ้าหากเป็นรุ่นพิเศษอ่ะมันจะขนาดไหนก็ให้เขาลองคิดดูนะคะ เขาก็ อืออตกปากรับคำนะคะคนที่ไปเช่าบูชามาจะเจออะไรนั้นน่ะเขาไม่ค่อยรับผิดชอบ เขาให้เรารับผิดชอบตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าหาทำเป็นอันขาดอยากได้อ่ะไปวัดเลยไปวัดที่เขาทำตอนนี้มีเยอะแยะถ้าหากอยากได้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่วัดไหนๆมีเยอะแยะนะคะที่ละที่วัดอะได้ พุทธาภิเษกปุเอ่อ สร้างขึ้นมาเพื่อใน โอกาสต่างๆที่วัดพึงจะกระทำอย่างเช่น ช่วยกัน บริจาค เพื่อ สร้างอุโบสถหลังใหม่อะไรแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะ <coughs> ขออภัยนะคะ แล้วถ้าหากว่า ปูเป้พูดไปแล้วแล้วไม่มีคนเชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ จนกว่า ทุกท่านจะพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองนะคะ ว่าท่านได้อะไรมากันแน่นั่นแหละเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณได้อะไรมานะคะปูเป้ก็เตือนแล้วเตือนอีกนะคะกับน้องแล้วก็ขอฝากเตือนกับทุกคนแล้วนะคะว่าถ้าอยากได้วัตถุมงคลน่ะที่ดีๆเจ๋งๆอ่ะให้ออกให้ออกมาจากวัดและก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกมาจากวัดหรือว่าคนอื่นให้มาก็ถามถึงที่มาที่ไปนิดนึงอย่างเช่นบูชาต่อๆกันมานะคะก็ถามถึงที่มาที่ไปนิดนึง บางทีอ่ะก็เคยเจอเหมือนกันไอ้ที่ว่าเออเนี่ยเขาว่าให้มานะคะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขา คนรัก คนรักเท่าอะไรนะ อะไรคนช้างเท่าผืนเสือ มีเยอะแยะนะคะแบบนี้คนที่รักเรามากๆไม่มีหรอก ถ้าเกิดว่าคนอิจฉาหมั่นไส้เราอ่ะมีเยอะนะคะ คนที่หวังดีกับเราอ่ะไม่ค่อยจะมีนะในชีวิตปัจจุบันในโลกใบนี้นะคะ นอกจากว่า ครอบครัวของเราเองที่หวังดีกับเราคนอื่นอ่ะ เราไปสนใจมันให้มากนะหรอกคะนอกจากครอบครัวของตัวเองนะคะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะ Pupe ขอฝากนิดนึงนะการที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรอ่ะศึกษานิดนึงนะคะว่าออกจากวัดไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าเขาทำของขึ้นมาเนี่ยเพื่ออยากจะขายเขารวยเลยนะคะของคือ เอามาคือ ต้นทุนไม่เท่าไหร่อ่ะแต่มาขายแพงอ่ะเขาก็รวยแล้วนะคะพวกนี้อาจจะใช้ดินป่าเสกจากดินป่าช้านะพวกผีตายแล้วก็เอาวิญญาณพวกผีพายเข้ามาสิงสถิต ในตุ๊กตาที่เขาทำขึ้นไอ้ของพวกนี้ถ้าหากว่าเราอ่ะ บูชาให้นู่นให้นี่เขาก็จะให้แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไม่บูชาเขาปฏิบัติกับเขาไม่ดีอ่ะเขาก็ทำให้เราเดือดร้อนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคะบางคนนะเคยเจอมาบางคนก็ไม่เคยเจอ บางคนก็ไม่ไม่เชื่อแล้วก็ เอาที่สบายใจเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของ Pupe หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะหาวัตถุมงคล อะไรก็แล้วแต่มาบูชาก็ขอให้มีสตินิดนึงนะคะ อย่าบูชาเพื่อกระแส ขอให้บูชาด้วยใจ ที่เรารักและศรัทธาจริงๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะ จะบันดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย